Mission to the Moon Podcast brought to you by
Devonte Premium Skincare for Men สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เนี่ยผมเอาบทความหนึ่งที่เขียนโดย SCBEIC นะครับ ชื่อว่าล้มแรงลุกยากวิบากกรรมคนรายได้น้อยหลังโควิดนะฮะ ซึ่งอยากจะมาเป็นโครงแล้วก็อยากจะชวนคุยเรื่องอื่นต่อไปด้วยนะครับ แม้ว่าตอนนี้วิกฤตโควิดจะดูดีขึ้นนิดหนึ่งนะฮะกิจการธุรกิจต่างๆเริ่ม กลับมาเปิดได้ พอสมควรแล้วนะฮะแล้วก็ คนก็เริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดู เรียกว่าผลความเสียหายของมันก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆมันยังทิ้งร่องรอยไว้มากแล้วการที่จะแก้ปัญหาเนี่ย คงยังไม่สามารถทำได้โดยง่ายไม่ต้องดูอะไรเยอะฮะไปดูงบการเงินของบริษัทต่างๆเนี่ยก็จะพอรู้ว่า โอ้ยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะฮะโดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง รวมไปถึงหนี้ครัวเรือนด้วยนะฮะที่ น่าเป็นห่วงมากหนี้ครัวเรือนมันสูงก็เพราะว่านี่แหละฮะมันมีคนได้รับผลกระทบเรื่องของรายได้นะครับ วิกฤตโควิดเนี่ยจึงถือว่าเป็นวิกฤตที่ต้องบอกว่ากระทบกับคนรายได้น้อยมากกว่านะฮะ จะว่าไปแล้วเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยคนที่เป็นมหาเศรษฐีจริงๆเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะเพราะว่าสินทรัพย์ต่างๆที่เป็นหุ้นเป็นคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้เนี่ยคนก็เข้าไปซื้อกันเยอะเพราะว่าเงินเยอะนะฮะปริมาณเงินมันเยอะก็เลยทำให้คนที่เป็นเศรษฐีได้รับผลประโยชน์ ไปโดยตรงด้วยนะฮะเราก็จะได้ยินข่าวแต่ว่าถ้าพูดถึงคนรายได้น้อยต้องบอกว่าวิกฤตโควิดเนี่ยเป็นวิกฤตของคนรายได้น้อยอย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยนะเพราะประเทศไทยว่าประเทศไทยเนี่ยเรา มีกิจการที่เกี่ยวข้องกับภาคบริการเยอะนะครับแล้วกลุ่มคนที่อยู่ในภาคบริการจำนวนมากไม่ได้มีรายได้เยอะตั้งแต่โรงแรมร้านอาหารนะครับหาบเร่ตลาดนัดแท็กซี่กิจการอื่นๆนะฮะจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของผู้คนเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ยคนรายได้น้อยจึงประสบกับภาวะรายได้หดหายฉับพลันคนที่มีรายได้น้อยก็มีแนวโน้มมีปัญหาทางการเงินอยู่แล้วก่อนที่จะมีโควิด นะครับมีภาระหนี้สูงแล้วก็มีสภาพคล่องที่จำกัดนะครับพอสภาพเศรษฐกิจมันทรุดหนักเนี่ยนะฮะ มันก็เลยเป็นปัญหาแบบทวีคูณ นะครับแล้วก็ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนอันนี้ก็เป็นยังคงเป็นปัญหาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ที่เป็นแบบถูกต้องในระบบนะฮะหรือว่านอกระบบนี่ยิ่งอีกเรื่องนึงเลยเนี่ยนะ ถูกต้องในระบบเองเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยจริงๆต้นทุนทางการเงินเขาสูงนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่สามารถกู้ผ่าน ระบบการเงินแบบธนาคารที่เป็นแบบปกติได้นะครับเพราะฉะนั้น จึงมีปัญหาต่างจากคนที่รายได้สูง มากมากๆเลยนะครับ แล้วก็ มันกำลังเป็นลูกโซ่ นะมันกำลังเป็นลูกโซ่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ หนี้นอกระบบเนี่ยอันนี้ก็จะยิ่ง หนักเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะฮะแม้ว่าประเทศไทยจะเปิดเมืองแล้วรับนักท่องเที่ยวบ้างแล้วกิจกรรมทางเศรษฐกิจบางอย่างเกิดขึ้นบ้างแล้วแต่เอาจริงๆเนี่ย หลายประเภทยังห่างไกล จากจุดที่เคยอยู่ก่อนโควิดนะครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยกว่าจะกลับไปสู่จุดเดิมถ้าเอาเป็นท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะต้องพูดกันถึง 2-3 ปีนะฮะ อันนี้ยัง ไม่ได้พูดประเด็นเรื่องการระบาดของหรือว่า potential การระบาดของสายพันธุ์ใหม่อย่างโอไมครอนที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงขนาดไหนเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอานักท่องเที่ยวเยอะๆแบบหลัก 30-40 ล้านคน40 ล้านคนไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่ว่าหลักขนาดนั้นเนี่ย30 ล้านเนี่ยนะฮะ3 ปี3 ปี นั่นหมายความว่าธุรกิจท่องเที่ยวที่เคยเป็นแหล่งรายได้หลักให้กับคนจำนวนมากโดยเฉพาะในภาคบริการที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยยังจะซบเซาไปอีกสักระยะหนึ่ง นะครับ แล้วมันมีความ เรียกว่าต้องเป็น อีกแง่มุมหนึ่งที่เราต้องลืมไม่ได้ก็คือว่าผู้ประกอบการหลายเจ้าเลยเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับลดการพึ่งพาการใช้กำลังคนลงด้วยนะฮะ ด้วยหลายเหตุผลนะฮะเหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าเทคโนโลยี มันมาเยอะช่วงเนี้ยที่มันสามารถลดกำลังคนลงไปได้ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็คือหลายคนเนี่ยลดขนาดกิจการด้วยนะครับเพราะว่า เนี่ยก็ต้นทุนในการจ้างมันไม่มีอ่ะนะ แล้วก็หลายคนระมัดระวังคือปกติถ้าสมมติว่า เราทำธุรกิจมาถึงจุดเนี้ยปกติมันต้องขยายต่อช่วงนี้หลายคน ก็อาจจะชะลอการขยายแม้ว่ายอดขายบางคนกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะแต่ว่า มีแนวโน้มว่าภาคธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ต้องการแรงงานมากเท่าเดิม อีกแนวโน้มที่น่าจับตาก็คือว่าความต้องการประเภทแรงงานเองก็มีหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะครับงานที่เติบโตมากในช่วงโควิดเนี่ยเป็นธุรกิจที่ได้แรงหนุนจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเช่นการไปใช้บริการออนไลน์มากขึ้นนะครับพวกอีคอมเมิร์ซขนส่งไอทีพวกนี้ อันนี้ใช้คนเยอะขึ้นนะฮะมีความต้องการการจ้างคนเยอะขึ้นนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้น จากบริษัทเทคโนโลยีเท่านั้นนะจริงๆแล้วธุรกิจขนาดใหญ่ในภาคอุตสาหกรรมค้าปลีกหรือภาคการเงินเองก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะเดียวกันนะฮะยกตัวอย่างเช่นเอาภาคการเงินแล้วกันนะพนักงานสาขาเนี่ยก็จะไม่ได้เพิ่มหรืออาจจะลดด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจะไปเพิ่มสัดส่วนของโปรแกรมเมอร์หรือว่า Data Scientist เยอะแทนนะนั่นก็คือลักษณะของนี่พูดถึงภาคการเงินอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่องานเก่าหายไปแต่ว่างานใหม่ มีจำกัดแล้วก็ skill ไม่เหมือนกันเลยเนี่ยนะฮะคนที่มีทักษะพร้อมที่จะกระโดดเข้าไปในงานประเภทใหม่เนี่ยจึงมีน้อย ก็คือพูดง่ายๆคือว่ามี skill gap อ่ะ มันจะมีงานประเภทหนึ่งที่ไม่ต้องการไม่มีความต้องการเยอะละนะฮะแต่มีคนทำได้เยอะอยู่กับงานหนึ่งประเภทหนึ่งที่มีความต้องการสูงมากแต่ว่าคนยังทำได้ไม่เยอะ ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยการฟื้นตัวของรายได้จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยสำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะครับจึงไม่แปลกที่ผลสำรวจของ EIC เมื่อช่วงกันยาเนี่ยนะฮะพบว่าคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับแนวโน้มของรายได้ของตัวเองในอนาคตสักเท่าไหร่ก็หมายความว่า คือเห็นพอจะรู้ว่ามันจะลำบากนะฮะ แล้วก็ความหวังแค่ว่าขอให้รายได้เนี่ยนะฮะ กลับมาเท่าก่อนโควิดเนี่ย ก็ถือว่ายากมากแล้วนะครับมีคนตอบ 26% นะฮะของคนที่ตอบบอกว่ารายได้ของตนเนี่ยไม่มีทางกลับมาเท่าก่อนโควิดละ นะครับ ซึ่งสถานการณ์นี้ต่างกันเมื่อไปถามกับคนที่มีรายได้สูงคนที่มีรายได้สูงเกิน 50,000 บาทต่อเดือนจะบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสที่จะได้เงินเท่ากับก่อนโควิดนะครับ ทีนี้มันก็มีคำแนะนำอะเนาะบอกว่าเอ๊ะเราจะแรงงานจะปรับตัวเอาตัวรอดในยุคใหม่ได้ยังไงโดยเฉพาะ กลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับเอาจริงๆแล้วไอ้การ reskill เนี่ยนะฮะที่เราบอกต้อง reskill ต้อง upskill พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำได้ยากมากโดยเฉพาะกับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยกลุ่มคนที่มีรายได้สูง upskill ได้ง่ายกว่าเหตุผลมีหลายประการเช่น การเข้าถึงการปรับทักษะเหล่านั้นนะครับแล้วก็พื้นฐานเดิมที่มีอยู่ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับสถานการณ์ของแรงงานไทยเนี่ยจะวิกฤตมากๆหลังจากช่วงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นคลื่นแบบสึนามิแบบนี้แต่มันจะซึมลึกแล้วมันจะเป็นแผลที่ฉกรรจ์มากๆนะครับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ย จะลืมตาอ้าปากได้ยากมากหากไม่มีการช่วยแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงแหล่งทุนที่ต้นทุนต่ำลง นะฮะจากที่เขาเป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับหรือการช่วยเหลือทำให้เขาสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานใหม่ได้ นะฮะ อันเนี้ย จะมีปัญหาเชิงสังคมระยะยาว นะฮะมันจะเป็นปัญหาเชิงสังคมระยะยาวนะครับ แล้ว มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเมืองเลย นะฮะแล้วแน่นอนครับเรื่องความเหลื่อมล้ำอะไรพวกนี้มันก็ยังคงอยู่นะฮะแต่จุดเริ่มต้นตอนนี้ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนไม่มีงานทำหรือว่าไม่สามารถที่จะได้รับผลตอบแทนในงานที่เขาทำแบบที่ควรจะได้เนี่ยอันนี้มันจะทำให้เรื่องอื่นๆที่รออยู่ที่ยังต้องรอแก้ปัญหาอยู่เนี่ยมันจะโดมิโนล้มกันไปหมดเพราะจุดนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าอัตราการว่างงานจริงคืออัตราการว่างงานประเทศไทยเนี่ยเวลารายงาน มันมีหลายหลายหลายสกูนะคือถ้าเกิดไปดูว่า มีงานทำอาทิตย์ละ10ชั่วโมงก็นับว่าไม่ว่างงานอย่างเงี้ยก็ถือคนว่างงานก็จะไม่เยอะแต่จริงๆเนี่ยคนว่างงานเนี่ยเยอะนะฮะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น ถ้าอัตราการว่างงานเป็นแบบนี้แล้วมันเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ย มันจะโดมิโนไปถึงปัญหาอื่นๆนะครับแล้วก็เสถียรภาพของประเทศเองก็จะมีปัญหาด้วยนะครับยังไม่พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ย ตลาดแรงงานของเราเนี่ยนะฮะคนที่อายุน้อยๆหนุ่มสาวเนี่ย น้อยลงฮะเพราะว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามิติของประเทศไทยเนี่ย ซับซ้อนมากแต่ว่าถ้าเราไม่มองประเด็นเรื่องนี้ก่อนเนี่ยนะฮะเรื่อง คนที่อยู่ฐานรากก่อน คิดว่า ปัญหามันจะ แบบรุมเร้าแล้วก็จะรุนแรงมากขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็ เป็นประเด็นที่อยากฝากไว้เพราะจริงๆแล้วพวกเราทุกคน ที่ฟังอยู่เนี่ยจริงๆมีส่วน เกี่ยวข้องที่จะช่วยเหลือเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะฮะในบางมุม นะครับ ก็ น่าเป็นห่วงฮะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆที่สุดเรื่องหนึ่ง เราก็ แก้ยากด้วยแต่ต้องแก้นะครับแต่ต้องแก้บางที วิกฤตโควิดครั้งนี้อาจจะเป็นการปรับโครงสร้างทางสังคมครั้งใหญ่ของประเทศไทยเลยก็ได้ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Devonte Premium Skincare for Men.